ใครยังรอเงินชาวนาไร่ละ1,000 บาท ฟังตรงนี้ให้ดี เพราะเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ คือ 2 รอบสุดท้ายจริงๆ ถ้าพลาดไม่มีโอนให้อีกแล้วนะ โครงการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ1,000 บาทรอบสุดท้าย จะโอน 2 ครั้งสุดท้ายเท่านั้น ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 และก็วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 หลังจากนี้โครงการสิ้นสุดไม่มีโอนเพิ่มแล้ว หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าจะมีโอนต่อในเดือนถัดไป ขอย้ำอีกครั้ง กุมภาพันธ์ 2569 คือเดือนสุดท้ายจริงๆ ถ้ารอบนี้ยังไม่เข้า เท่ากับว่าต้องรีบเช็คสถานะตัวเองทันที คนที่จะได้เงินต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง ข้อมูลผ่านการตรวจสอบแล้ว มีบัญชีธกส.ผูกไว้เรียบร้อย เงินจะเข้าตามรอบในวันที่ 3 หรือ 18 ไม่ได้เลือกเองนะ ระบบเขาจัดให้ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้มีอย่างเดียว รีบเช็คสถานะในระบบธกส.ถ้าขึ้นว่าผ่านก็รอเงินเข้าได้เลย แต่ถ้ายังไม่ผ่านต้องรีบแก้ไขข้อมูล เพราะหลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์จะไม่มีรอบแก้ตัวอีกแล้ว จำง่ายๆ เงินชาวนาไร่ละ1,000 บาท โอน 2 ครั้งสุดท้าย วันที่ 3 และ 18 กุมภาพันธ์ หลังจากนี้ก็ไม่มีโอนแล้วนะ ยังไงก็กดแชร์ไว้ เอาไว้เตือนตัวเอง แล้วก็เตือนคนในบ้านด้วย